สวัสดีครับ มาพ้อกับรถ ศรียาทำมาหากินคือเก่านะครับเนาะ วันนี้ผมจะพามาเก็บเห็ดบดนะครับ เห็ดบดนะครับ มันมักออกนำตอไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เห็ดบดนะครับ นี่ครับ เห็ดบดนะครับ นี่ นี่นะครับ มันจะเป็นจังซี่นะครับ นี่ครับ พอดีเอาไปแกงนะครับ นี่ นี่นะครับ ซอเอานำตอจิกนะครับ อันนี้มันแห้งเนี่ยเนาะ อันก็อ่อนๆ อยู่ มันฝนบ่ตกสมัยนะครับ นี่นะครับ โอ้ นี่นะครับ นี่ ได้งามอยู่เลยครับ นี่ นี่นะครับ เห็ดบด ฝนบ่ตกครับ มันได้แห้งครับ ถ้าฝนตกนี่ก็บ่แห้งปานนี้ดอก นี่นะครับ พ้อแล้วครับ นี่ครับ อยู่ตอไม้นี่ครับ ขออนุญาตแป๊บนึงครับ ลุยกันต่อนะครับ เก็บครับ งามๆ เลยครับ โซเอาตอจิกนะครับ ครับ หมดแล้วครับ เอาหาต่อไปนะครับ หามันได้เนาะ ได้ พอได้แกงนะครับ โอ้ นี่ครับ พ้ออีกแล้วครับ นี่ครับ พ้ออีกแล้วครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ดอกงามๆ เลยครับ โอ้ย นะครับเนาะ ออนซอนนี่ครับ นี่ นี่ครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมก็อยากตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับเนาะ อ่ะ นี่ก่อนครับ ดอกงามๆ กำลังงามเลยนะครับ บ่ค่อยเห็นนะครับ คนบ่หาอีหลีบ่เห็นนะครับ เห็ดนะครับ เห็ดอันนี้ ตอจิกนะ มันออกตอจิกแล้วครับ ต้นจิกแล้วครับ โอ้โห งามงามนะครับ ไปต่อนะครับ หาต่อนะครับ นี่ครับ ออกบ่หลายนะครับ ออกน้อยๆ นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย มันแล้งมันแห้งนะครับเนาะ มันจึงบ่ออกนะครับ นี่กันครับ เห็ดอยากออกขนาดนะครับ แต่ว่ามันออกบ่ได้นะครับ มันแห้งนะครับ <laughs> หาต่อนะครับท่านผู้ชม เข้าป่าแล้วนะครับ เพราะมีขอนอยู่นี่ครับ หาเบิ่งขอนมันครับ มันจะมีบ่มีนะครับ นี่ครับ โอ้ มีอยู่ครับ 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 มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่นะครับ นี่ นี่ท่านผู้ชม มี โอ้ย ดอกหนานะครับ นี่ครับ นี่ ถึงจะบ่หลายได้มันก็ดอกหนานะครับ ปาดโธ่ นะครับ โอ้ เดี๋ยว เก็บก่อนนะครับ นี่ต่อนะครับ โอ้ ดอกงามๆ นะครับ ดอกมัน โอ้ย นะครับ ถ้าฝนตกจริงๆ งามนะ ฝนบ่ตกครับ พอดีเลยนะครับ เอาหาต่อนะครับ มันจะมีอีกบ่ โอ้ย หาตั้งบังเหิงแล้วนะครับ จนเมื่อยละ นี่ หลังมาพ้อนี่นะครับ ดอกเดียวก็มีนะครับ เนี่ยครับ มันแล้งมันแห้งนะครับ ดอกเดียวนะครับ นี่นะครับ ดอกหนาๆ นี่นะครับ นี่ ดอกปลายบ่ นี่นะครับ ย่างจนเมื่อย แต่อ่อนอยู่นะครับ มันอ่อนอยู่ นี่นะครับ อ่อนๆ ว้า เอา หายจะข้าวครับ บ่ได้ก็ว่ากันตามนั้นนะครับ ปาดโธ่ครับ มาพ้อหม่องแห้งพอดีนะครับ มันแห้งหลายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ย เสียดายแท้เลยนะครับเนาะ ไปซุปนี่ได้อยู่นะครับนี่ โอ้โห เอา โอ้ย เอาบ่ได้หรอกครับ คือมันเฒ่าแฮงนะครับ เอาบ่ได้ครับ ไปหาทางหน้าดีกว่า นู่นนะครับท่านผู้ชม เห็นบ่เนาะท่านผู้ชมเนาะ แอบอยู่ในป่าพุ้นนะครับ นี่ลึกๆ พุ้นนะครับ ย ให้ผู้ชมเห็นก่อน นี่นะครับ อยู่ลุ่มพุ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดแป๊บนึงครับเนาะ นี่ครับ เอ้ย นี่นะครับ กำลังงามๆ เลยนะครับ เนี่ย นี่ครับ อ่ะ ไปอีกครับ ครับ ผมหาจนหมดแล้วครับ มันเนี่ยหมดโตแล้วครับ บ่มีเลยนะครับ นี่มันได้เท่านี้แหละครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ออก มันฝนบ่ตกนะครับ ออกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมก็จะได้สรุปอยู่บ้านเนาะครับเนาะ ว่าจะได้น้อยได้หลายนะครับเนาะ แล้วเที่ยงบ่นะครับเนาะ บ่ไหวแล้วครับ ผมจะหาต่อบ่ไหวแล้วครับ มันฮ้อนครับ เอา ไปเจอกันที่บ้านครับ ครับ มาถึงบ้านแล้วครับ นี่นะครับ เห็ดที่ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วเที่ยงอยู่นะครับเนาะ แล้วเที่ยงอยู่นะครับ นี่แหละครับ มันฝนบ่ตกครับ มันได้แค่นี้มันดีแล้วครับ พอบไดีนั่นนะครับ ได้ซื้อกินเที่ยงนะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วเที่ยงอยู่นะครับ เอา เจอกับผมใหม่ครับ คลิปหน้านะครับ รถ ศรียาทำมาหากินคือเก่านะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอลาก่อนครับ บ๊ายบายครับ